ละสาผู้คิดค้นศาสตร์ไพ่พยากรณ์แมวดำ RefleXion ซึ่งเป็นไพ่ที่สามารถพยากรณ์ได้และดูดวงได้ในเวลาเดียวกันนั่นเอง วันนี้ละสามาจัดคลาสไพ่พยากรณ์ VIP สำหรับคนที่อยากเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ และไปดูดวงได้ทันทีหลังเรียนจบนะคะ ใครที่สนใจคลาสเรียนสามารถมาเรียนรู้กับเราได้นะ แล้ววันนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะคลาส VIP เป็นเด็กที่สุดที่มาเรียนกับละสานะคะ อายุแค่ 14 เองนะคะ ก็สามารถเรียนรู้ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ละสาอยากจะบอกว่าการที่เราเรียนรู้เรื่องไพ่พยากรณ์ค่ะ ข้อดีก็คือเราสามารถไปดูดวงคนที่เรารัก หรือว่าไปเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับเราได้นะคะ ใครที่สนใจคลาสนี้สามารถติดต่อมาหาละสาได้นะ เดี๋ยวละสาจะให้ดูบรรยากาศคลาสเรียนสักนิดนึงนะคะ นี่คือบรรยากาศคลาสเรียนของเราค่ะ ที่เรียนกันแบบส่วนตัวเจาะลึกเจาะจริงเลยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามได้ทุกรายละเอียดในการสอน และมีเทคนิค ที่พิเศษเป็นเคล็ดลับที่ไม่มีทั่วไปด้วยนะ ใครที่อยากเรียนรู้เรื่องของไพ่พยากรณ์แมวดำ RefleXion สามารถติดต่อละสาได้ค่ะ แล้วคุณจะเป็นนักพยากรณ์ที่สามารถรู้ใจคนอื่น และสามารถแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้มากมายค่ะ